ตำอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตำข้าวเบือ มีเกลือนะพี่น้อง พริก หอมกระเทียมเด้อพี่น้อง อันนี้ลูกโดด ยายหนิงสิหมกหม้อ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ เดี๋ยวเราโขลกให้มันละเอียดพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ตำข้าวเบือได้ที่แล้ว เดี๋ยวยายหนิงสิไปรวนหมูก่อนเด้อจ้ะ รวนหมูก่อนเด้อ ก่อนสิหมกหม้อ น้ำมันใส่จักหน่อยจ้ะ จะติดหม้อ รวนให้มันเหลืองๆ แล้วก็สิได้ใส่เครื่องจ้ะ แก๊สมันบ่แฮงติ แก๊สเบิด บ่ได้เปิด นี่จ้ะพี่น้อง หมูสามชั้น เฮารวนให้มันเหลืองก่อนเด้อจ้ะ แต่ผู้ลางคนมันก็ใส่พร้อมกันกับหน่อไม้กับน้ำยานางเนาะ นี่กระชายกระทุบใส่จ้ะ รวนให้มันเหลืองๆ ก่อนพี่น้องจ้ะ หมูเหลืองได้ที่พี่น้อง หมูสามชั้น อันนี้น้ำยานางที่เฮาต้มไว้แล้วนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ ทุกอย่างได้ที่แล้ว ยายหนิงก็จะใส่เกลือ ใส่เครื่องจ้ะ พี่น้อง ลูกโดด หว่านลงไป แล้วก็จะใส่ข้าวเบือจ้ะ เวลาเราใส่แล้วเราต้องคนเด้อพี่น้อง ใส่จะบ่ติดหม้อแล้วก็สิปรุง ใส่เรื่อยๆ ก่อนนะจ๊ะ ให้มันข้น มักเผ็ดก็ใส่พริกตามใจชอบเด้อจ้ะ ไปกินเผ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าบางคนก็กินไม่ได้เลย ปรุงจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้านะจ๊ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะว่ายายหนิงใส่เกลือลงไปแล้ว แล้วก็คนไปจ้ะ ชิมรสชาติ เราก็สิได้ใส่ผักอีตู่เนาะจ้ะ ตอนสุดท้าย คนให้มันทั่วๆ หมกหม้อ ใส่ใบตองบ้านเฮาก็จะแซ่บอีกรสชาติหนึ่ง ชิมก่อน พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องใส่หยังอีก เดี๋ยวรอข้าวเบือสุกแป๊บหนึ่ง จะได้ใส่แมงลักพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ได้ที่แล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ใส่หอมใส่กระชาย แล้วแต่ชอบเด้อจ้ะ ยายหนิงใส่แมงลักนะจ๊ะ เอาสิตักไปสู่พี่สู่น้องกิน หอมห่วยๆหอมทะลุจอป่ะจ้ะ จ้ะ หาถ้วยใส่กันเด้อจ้ะ แทน เหนียวตุยๆ คุยกับข้าวเหนียวจ้ะ เดี๋ยว ไปจ้ำ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนมาจ้ะ
ว้า
เรียบร้อย
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เต็มถาดเลย
หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องจ๋า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องโอ้ย
ไม่ต้องเอามาลายเด้อ เดี๋ยวจะจกเอาน้อยๆก่อน
ยกหลายไปแล้วมันฮ้อน
มาปั้นน้อยๆก่อน พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ ไก่
โอ้ยโอ้ย
พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
มันร้อนนะ
มาเด้อมาเด้อ มากินนำกัน ลูกโดดกระไร
โอ้ย
น้องถ้วย
เดี๋ยวครับ
อันนี้ลวกผัก
เดี๋ยว ปรุงกันนะพี่น้อง
พี่น้อง ผักผงชูรส แตงก็มี ฮ้อน
ลูกโดดนะ แต่ช่วงวะดีครับ แต่ร้อน
สีเขียว กับนี้
ๆพี่น้อง โอ้
เอา ผู้ลางคนเพิ่นบ่ตำข้าวเบื่อ ละลายแป้งมันเลย แซ่บอีกแบบ แล้วแต่ความชอบ
กินอันนี้มันต้องเฮ็ดคำเขาเฮ็ดต้องลองแน่นะพี่น้อง
เอาเรื่องนี้เอาหมูกัน สามชั้นยั่วๆ
โอ้ ต้องห่อนมือ
<laughs> หิว หิวอย่าง หิวแซ่บ แซ่บตายคืน
จับจับจับบ่
มาเลยจ้ะ กินไปเอิ้นไป ผู้ใดชื่นชอบเมนูนี้ ดูแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ
อือฮึ
กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ สู้กันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้นี่
อือฮึ
กินก็จะบ่ใกล้หิวเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นแรงๆ
แรงแซ่บบ่
<laughs> จ้ะ แดงพระอาทิตย์ตกดิน หรือดึกไปสิแม่พี่น้อง จ้ำแจ่วกะแซ่บจ้ำปลาแดกกะแซ่บ โอ้ย พัดเถอะ
ไม่ได้เข้าปากผมอ่ะ
เอาลงไปอ่ะเริ่ม <laughs> นี่เด้จากทิชชู่เอามือเช็ดปากเจ้าของรวยๆอยู่เนาะพี่น้อง
เอกลักษณ์เล่นดูนี่ปูพร้อมแซ่บเลย กินข้าวกันมาดูนี่ปูแม่งกลมมึงสิ ประเภทนี้นิ้วเหลี่ยมเลย
FC ว่า มึงศรีสะเกษติพี่กบอะครับ
โอ้โหสีบุญเรื่องนี่นะ อำเภอศรีบุญเรื่อง หนองบัวลำภู น้องแม่นศรีสะเกษเด้อ
จ้ะ
แม่นศรีสะเกษนี่ออกทาง เนอๆเต
เว้าแบบ ไง มากินเขา บอกอย่างนี้นะจ้ะ
ศรีสะเกษเนาะอืม
สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลกับแบบหนึ่งได้อุบล ต่างคน ต่างพูดไม่เหมือนกันแต่เราก็รักกันได้นะจ๊ะ ประเทศเดียวกัน
อืม
ฮักกัน คือไทยกับลาวเนี่ยแหละ ประเพณีเหมือนกัน อาหารการกิน ข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวจำแจ่ว เอามันคือบ่บกบ่ยุบจากเจ้า
โอ้ย ปลาหมึกลายนะ อ๋อไปกินร้านน้ำเจ้า
ถึกไหม พอดีนัวบ่ พอยายหนิงใส่เกลือไปแล้วนะ มันจะปั้นเนาะ ปั้นแบบนี้ อ๋อมันกินหอดผักหรือเจ้า
อืม
ผัก
ไม่ค่อยเน้น
แตงกันนี่
ไม่ค่อยเน้นผัก
พออย่าคำอย่าหลาย
อืม
พอเถอะ ฮ้อนห่วยห่วย แม่ค้าเพิ่นสิเฮ็ดอัน พริกกากหมูให้ มื้อแลง พริกกากหมู กลับมาสิพาพี่พาน้องกินอยู่ แล้วก็ไตปลาแห้ง
ไตปลาแห้งเป็นไงวะ
เป็นที่ไตปลาแล้วแต่ ข้าวเจ้า เฮ็ดแห้ง
เริ่ม
กับข้าวเจ้า ก็กินลูกตัวจังเม็ดหรอก
เออหลายหน่วยแล้ว ปุ่มใส่ปุ่มใส่ที่แรก
มันแถมหมกใส่ใบตองพี่น้อง ยามเขาสิกินก็อุ่น กินหมกได้ก็ค่อยเปิด หมกหลายๆเนาะ ไปกินหลายมื้อ ใส่บาตรยามเช้า อยู่บ้านเนาะ อันนี้ไปวัดกับกบมังสีก็ตั้งแต่ ไปกับมานะ
ไม่ค่อยไปอีกวันพระ เจ้าผมไม่อยากให้ไปวัดแบบว่า ถามห้างคน ช่วงนี้
เห็นพระเพิ่นบิณฑบาตอยู่ ในตลาด เขาก็ใส่บาตรได้คือเก่าล่ะพี่น้อง มันมักกะทายก ออกไม่ออก
อ๋อ ต้องใส่ต้องหา
<coughs> จวด จวดคืออะไร จวดคือหยัง ต้องถามไอ้จอนนี่
จวด
<laughs> จอนนี่มือปราบพี่น้องจ้ะ
จะจวด
เบิ่งบอลอยู่ที่จวดเดอะซีรีส์ก็ได้
เฮ้ยมาเห็ดตอนใหญ่เสียตอนยาวเสีย
มันนั่น เข็มมันใหญ่กับบ่มี ซ่อมก็จุกๆจักๆคันมันนอนน้อยยายหนิงก็จะ ทุบเป๊ะๆล่ะพี่น้องมีกี่เบิ่ง วัน เหนียวตุ้ย
น้ำตาหงหน่อยแล้วพี่น้อง
ๆอย่างเหี่ยวหน่อยเหี่ยวยังลงมัน <laughs> กินไปบนไป ไปนะ
ปุ่มเลย
สองคำ
กินหมู หมูกินหมู
อยู่เมืองนอกก็สิหิวซะนะเนาะ มาเด้อจ้ะ โอ้ย หมูเยอะกว่าหน่อไม้ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ล้วน ใส่ไปแล้ว แล้วหนึ่งก็ล้วนก่อน บ่อยากเมียงอีกจ้ะ เมียง
เมียงหมู รอก่อน
น้ำหนักลดกันจ้ะ
น้ำหนัก เตียงอะไรก็บ่ตายเลย
มันสดเลย
โอ้ เผ็ดไปแล้ว จะเอาไข่วะ
บ่ อีกคำหนึ่ง
ลองเขาไว้อ่ะ เอาไว้ละ
จิบนะ
ต้องฮ้อน อยากพริกอะไรแบบเผ็ดไปที่นี่ แกงขึ้นมาเลย
ยังหมดแล้ว จ้ะ จะคำก่อน
คำใหญ่ๆ ปลาบางว่า
คำปลาเดือด
คำใหญ่ๆ นะ
ชู่ๆ น่ะ พี่น้องเอ้ย มันหลาย เอาไว้สักคุยอีก ขอบคุณ
ยังก็จะว่ายังก็
ขอบเม่นนะครับ
เว้าฮ่วม
ขอบคุณ เว้าร่วมกัน ทุกไลค์ทุกเม้นต์ว่าสิว่าจั่งซี้
ก็เลยเว้าควบกันไปเลย
ก็เรียกว่าควบกันไปเลย
ขอบเม้นเลย
เว้าย่อขอบเม้น <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เบิ่งแล้วก็ให้กำลังแรงใจกันไป ลาพี่ลาน้องนะคะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ